สบายดี สวัสดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับสาวน้ำอีกคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้อง มาพบพ้อกันในหน้าจอหน้ากล้องเด้อ คิดฮอดพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง สภาพอากาศทั้งฝั่งไทยหรือว่าทั้งต่างประเทศนะ ฮ้อนคือทั้งบ้านสาวน้ำบ่พี่น้อง ทั้งสะหวันนะเขตนี่ก็ถือว่าฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันยังอุบเอาอยู่หั้นนะพี่น้อง ฝนฟ้าอากาศก็บ่ค่อยตกปานใด ก็ได้เฮ็ดให้อากาศนี่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ไปไสมาไสกะยากพี่น้องเอ้ย แดดเผากว่าดอกไฟลนนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวน้ำกะมีคลิปดีๆ สิมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะ เพราะว่าสาวน้ำละเห็นคลิปหลายๆ คลิปหั้นแหละ อันยูทูบเบอร์ได้หลายช่องหั้นนะพี่น้อง เพิ่นก็เลยไปถ่าย แล้วสาวน้ำก็เลยสินำคลิปออกมาเว้าหั้นนะพี่น้อง สู่พี่สู่น้องฟัง ว่าเป็นหยังสาวลาวถึงอยากไล่ผัวไทยหั้นนะพี่น้อง คนลาวเฮาเป็นหยังจึงอยากไล่ผัวเป็นคนไทยหั้นนะ คือบ่อยากเอาคนลาวคือกัน เป็นคนประเทศเดียวกันนะ เป็นหยังจึงอยากไล่คนไทยมาเป็นแฟนหรือเป็นผัวเนาะ ทั้งประเทศไทยเพิ่นก็เอิ้นแฟนก็ได้ เอิ้นสามีหรือว่าผัวก็ได้หั้นนะพี่น้อง แฟนก็เอิ้นได้คือกัน เพิ่นเอิ้นได้หลายแบบเนาะ ก็คือยูทูบเบอร์หลายๆ ช่องที่สาวน้ำเองก็เคยเห็นมา หรือสิเป็นตาโอลีเองหั้นนะพี่น้อง ตาโอลีเองก็เคยทำการเปิดใจสาวแม่ฮ้างนางหม้าย หรือผู้สาวส่ำน้อยอายุ 16 17 ปี ที่เปิดใจอยากได้แฟนเป็นคนไทยหั้นนะ เพราะเหตุหยังจึงอยากได้แฟนเป็นคนไทยหั้นนะ ก็คือสาวน้ำก็ได้เห็นคลิปยูทูบเบอร์ช่วงหนึ่งหั้นนะพี่น้อง ช่วงหลังๆ มานี่แหละ เพิ่นก็ได้ทำการหลายคนหลายช่อง หลายช่องยูทูบเบอร์คนลาวเฮานี่แหละ ทั้งแขวงสะหวันนะเขตนี่ก็สิหลายเด้พี่น้อง เฮ็ดแบบว่าเปิดใจหาคู่ แบบว่าสาวลาวอยากได้แฟนเป็นคนไทยหั้นนะ เพราะเหตุหยังจึงอยากได้คนไทยมาเป็นแฟนเนาะ เพราะว่าคนลาวเฮานี่ก็ตามได้เบิ่งในคลิปหั้นนะพี่น้อง ก็เพิ่นเปิดใจนี่แม่ฮ้างนางหม้ายก็มีเด้พี่น้องเอ้ย อายุ 40 ก็มี 30 ก็มี 15 16 ก็มีหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าหลายๆ ช่องเพิ่นก็ไปเปิดใจเนาะ ก็หลายเคสหลายช่องที่สาวน้ำได้เบิ่งมาหั้นนะ โอ้ สาวน้ำว่า ผู้สมหวังก็มีเด้พี่น้อง ผู้สมหวังก็มี แล้วก็ผู้ผิดหวังก็มี เพราะว่าก็บ่ได้สมหวังเสมอไป แล้วก็บ่ได้ผิดหวังเสมอไปเนาะ เพราะว่าในมุมมองสาวน้ำเองเด้อพี่น้อง ในมุมมองสาวน้ำเองที่แบบเป็นสาวน้ำผู้หนึ่งนี่แหละ ที่สิออกมาเว้าในมุมมองสาวน้ำ ก็บ่ได้ ก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องถ้าว่าสาวหนามบ่ผิดผ่านประการใดหั้นนะก็คือยูทูบเบอร์ได้หลายสองครั้งแรกก็จะช่วยเหลือเนาะพี่น้องช่วยเหลือนี่ทำการช่วยเหลือนี่ก็มีคนทุกข์คนยากก็หลายแน่หั้นนะพี่น้องคนหังคนมีก็มีพี่น้องคนเพิ่นหังคนมีเพิ่นรวยก็มีแบบว่าผู้ทุกข์ยากก็มีหั้นนะทั้งแข้งสวรรค์เขตนี่ก็พบปานกลางหั้นนะพี่น้องสิว่าทุกข์จนว่าบ่มีอิหยังจักดีก็บ่แม่นหั้นนะพี่น้องแบบว่าปานกลางมีแต่คนทุกข์คนรวยแล้วก็คนพอกินพอใส่หั้นนะก็คือเคสทำอิฐที่ยูทูบเบอร์หลายๆสองเพิ่นทำมากก็สิเป็นการช่วยเหลือหั้นนะพี่น้องช่วยเหลือนี่ก็สิเป็นแบบว่าคนทุกข์ก็ทุกข์อีหลีหั้นนะพี่น้องคนมีก็มีแต่ว่าหากก็บ่บอกผู้เพิ่นมีเนาะบอกผู้เพิ่นทุกข์นี่ก็พอเห็นหยังสาวลาวถึงอยากไหลเพราะว่าเป็นคนไทยเนาะสาวหนามมาเล่าสู่ฟังครั้งแรกเลยก็สิช่วยเหลือคนทุกข์ยากเนาะเพราะว่าคนซอยเรือมานี่ส่วนหลายก็สิเป็นคนไทยหั้นนะพี่น้องคนไทยแล้วก็คนลาวเขาเองก็มีที่อยู่ต่างประเทศหั้นนะที่อยู่เมืองนอกเมืองหน้าแต่ฝากเงินมาซอยเรือคนทุกข์คนยากแล้วก็เลยเฮ็ดเฮือนให้เป็นหลังก็มีเด้พี่น้องหลายๆสองที่สาวหนามได้เห็นเองสาวหนามเองก็เคยได้ไปช่วยคือกันนั่นแหละเพราะว่าตาโอลิแฟนสาวหนามเพิ่นก็เป็นคนไทยเปิดใจก็เคยเปิดมาแล้วซอยเรือก็เคยซอยเรือมาแล้วนะเฮ็ดได้หลายแบบนะแล้วก็สาวหนามก็เคยได้ไปน้ำตาโอลิเนาะพี่น้องผู้ทุกข์ก็ทุกข์อีหลีจนบ่มีหันผ้าห่มสิตุ่มมาซั่นซาพี่น้องก็มีคนไทยน่ะยื่นมือเข้ามาซอยเรือลางคนก็เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้ก็จนแล้วลางคนก็ซื้อลิ้นร่อนต้อนยาให้ก็คนไทยแล้วก็คนลาวเฮาเองแน่พี่น้องที่ซอยเหลือคนลาวเฮาหั้นนะพี่น้องเพราะเหตุนั้นแหละคนลาวเฮาเนี่ยก็ผู้สาวสำเล็กสำหน่อยหั้นนะที่ไปทายมาจังซี่นะว่าเป็นหยังจึงมักคนไทยคือเคสเปิดใจจังซี่นะพี่น้องก็มีทั้งคนสมหวังและก็ผิดหวังเนาะตามที่เห็นแต่อันเห็นยูทูบเบอร์หลายๆสองเพิ่นไปทำการเปิดใจที่ผ่านมาหั้นนะพี่น้องแล้วก็หนุ่มไทยนะก็ทักเขามาจีบก็หลายสาวลาวเฮาหั้นนะพี่น้องทักไทยทักเขามาทางเฟซทางอีสานเขามาจีบที่ยูทูบเบอร์หลายๆสองได้ไปทายเอาเปิดใจเนาะลางคนเพิ่นก็ว่ามักแบบว่าอันมักคนไทยคนไทยนะเป็นคนใจดีเนาะเพราะว่าเป็นหยังสาวลาวเขาจึงมักคนไทยก็ย้อนเพราะว่า แบบว่าเพิ่นน่ะทุกข์นะพี่น้อง แบบว่ายากจน แล้วก็คนไทยยื่นมือเข้ามาซอยเหลือ เข้ามาซอยเหลือในสิ่งที่เพิ่นบ่มี เพิ่นก็ได้มีสิ่งที่เพิ่นบ่ได้รับโอกาสดีๆ หั้นนะพี่น้อง และเพิ่นได้รับโอกาสดีๆ แล้วเพิ่นก็คิดว่า โอ้ ไผทุกๆ คนก็ต้องเลือกทางที่ดีให้ตนเองเนาะพี่น้อง เลือกทางสิ่งที่ดีให้ตัวเองหั้นนะ บ่มีไผดอกสิอยากทุกข์นะพี่น้อง แต่มันก็ทุกข์ ก็เลยอยากยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็เฮ็ดให้สาวลาวเฮาน่ะชอบหนุ่มไทย อยากได้คนไทยมาเป็นแฟนหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าถ้าได้คนไทยมาเป็นแฟนนี่ เพิ่นคิดว่าคือชีวิตคือสิดีขึ้นหั้นนะพี่น้อง คือสิดีกว่าเก่าหั้นนะ สมมุติว่าแหละเป็นแฟนกันอีหลี ได้แต่งงานกันไปอีหลีนี่ ไปบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นหั้นนะ ก็คือสิมีงานทำ มีงานรองรับ ให้เฮ็ดให้ทำ บ่ได้อดกินอดจากหั้นนะ ว่าตามเบิ่งในคลิปในข่าวเพิ่นกะ ประเทศไทยเพิ่นก็เป็นประเทศที่เจริญหั้นนะพี่น้อง เป็นประเทศที่เจริญ แล้วเฮ็ดให้คนลาวเฮานี่ชอบหนุ่มไทย อยากได้คนไทยมาเป็นแฟน แบบว่าถ้าได้คนไทยมาเป็นแฟนนี่ ชีวิตนะคือสิดีขึ้นกว่าเก่าหั้นนะพี่น้อง จากทุกข์จากยากจั่งซี้นะ ไล่เพิ่นมาเป็นแฟนแล้วไปอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นจั่งซี้ ไปหาเงินหาคำเนาะ ก็มีคลิปหนึ่งพี่น้อง ในติ๊กต็อกนั่นแหละ สาวนางก็ติดตามอยู่ เพิ่นเป็นคนลาวพี่น้อง คนเมืองอาสาพรนี่แหละ เพิ่นเป็นคนลาว แต่กี้เพิ่นกะทุกข์ยากเลยพี่น้อง เผยว่าเพิ่นอัปเดตชีวิตให้เบิ่งหั้นนะ แต่กี้เพิ่นกะทุกข์ยาก แต่ว่าพอเพิ่นได้คนไทยมาเป็นแฟนเนาะ เพิ่นก็ละ คนไทยกะฮักเพิ่นอีหลีเด้พี่น้อง ลาวก็งามเด้ ลาวก็งามได้ แล้วเพิ่นก็เลยได้มาผูกข้อต่อแขน ก็คือเฮ็ดตามฮีตคองประเพณีหั้นแหละพี่น้อง ก็มาแต่งงาน จากแต่กี้นะลาวเป็นคนทุกข์ คนทุกข์คนยากนั่นแหละ และพบฮักกับบ่าวไทย บ่าวไทยก็สิอายุหลายกว่าลาวแหน่น้อยหนึ่ง ลาวน่ะอายุประมาณ 20 ปลายกว่าปี แต่ผู้บ่าวน่ะอายุ 40 กว่าปี แต่ว่าก็ห่างกันแหน่ ห่างกันเล็กน้อยก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง เพราะว่าชีวิตคนเฮามันก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้ตัวเองหั้นแหละ บ่มีไผหรอกสิอยากอยู่แบบว่าบ่มี อดมื้อกินมื้อหั้นนะ ถ้าเจอทางดีๆ แล้วก็ต้องฮีบไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือลาวก็ได้เจอฮักพบรักกับบ่าวไทย บ่าวไทยนะก็ได้มาขอสาวลาวนะ แล้วก็ได้จดทะเบียนสมรสคักแน่เด้พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรา เป็นบุญของเราหั้นแหละ ที่ได้เจอบ่าวไทย แต่ว่าพอแต่งงานกันไปจดทะเบียนสมรสเนาะ เพิ่นก็ไปอยู่ฝั่งไทยกับผัว ไปอยู่ฝั่งไทยกับผัวแล้ว ผัวลาวก็ฮักเลยพี่น้องเอ้ย แบบว่าลาวอัปเดตให้เบิ่งทุกๆมื้อในติ๊กต็อก สาวน้ำติดตามเพิ่นเด้ แบบว่า โอ้ ลาวโชคดีแฮงเนาะ จากลาวเป็นคนที่ทุกข์หั้นนะ เป็นคนที่ทุกข์ แบบว่าชีวิตที่ทุกข์ หาเช้ากินค่ำ พอได้มาเจอแฟนคนไทยจั่งซี้ แล้วก็ได้แต่งงานกัน แล้วก็ไปอยู่นำแฟนหั้นนะ ไปอยู่นำแฟนก็หาเงินส่งมาให้พ่อแม่ทางบ้าน ว่าแฟนลาวก็ฮักลาวเด้พี่น้อง อันผัวลาวหั้นนะ ฮักลาวแบบว่าแพงลาวเอาใจใส่ แบบว่าอยากกินข้าวก็หาให้ อยากไปเที่ยวก็พาไปเที่ยว คือตอนนี้ลาวไปเที่ยวหนประเทศ ประเทศหยัง ประเทศจีนประมาณนี้แหละพี่น้อง ตามสาวน้ำได้เบิ่งในคลิปนะ ได้ไปเที่ยวหนประเทศจีนพุ้น ก็ถือว่าชีวิตลาวนะก็ดีขึ้นกว่าเก่านะหลายพี่น้องเอ้ย ดีขึ้นกว่าเก่าหลาย จากตะกี้บ่มีหยัง พอได้มาแต่งงานกับผู้บ่าวฝั่งไทย ชีวิตลาวก็ถือว่าส่ำแบบว่าได้ขึ้นสวรรค์เลยนะพี่น้อง ส่ำได้ขึ้นสวรรค์เลยหั้นนะ เพราะว่าเพิ่นกะพาไปอยู่บ้านเพิ่นกะ บ้านเพิ่นกะมีงานการที่ดีให้เฮ็ดนะ แล้วกะเฮามีผัวเป็นคนไทยเฮ็ดหยังมันก็สบายกว่าเด้พี่น้อง มีผัวเป็นคนไทยจดทะเบียนสมรสคักแน่จั่งซี้ ถูกต้องตามกฎหมายแบบนี้นะ มันก็สิง่ายขึ้นกว่าเก่า เพราะว่าเฮาเฮ็ดหยังมันก็สิสบาย คือลาวตอนนี้กะผัวลาวก็เฮ็ดงานอีสังสักอย่างหนึ่งนี่แหละ สาวน้ำก็จื่อบ่หลาย แต่ว่าลาวก็ขายออนไลน์ตอนนี้นะ ลาวก็ขายออนไลน์ โพสต์ในติ๊กต็อกแน่ โพสต์ในหลายๆหม่องแน่ ตอนนี้ลาวก็เป็นคนที่โด่งดังเด้ ลาวก็งามได้พี่น้องเอ้ย ลาวเป็นคนเมืองอาสาพร อาสาพรนี่ก็สิผู้ใดพี่น้องเอ้ย อยู่ไกลเติบ ห่างจากสะหวันนะเขตเฮาไปนี่ก็ 50-60-70 โล ก็ถือว่าเป็นนอกเมืองเติบหั้นนะ นอกเมืองเติบ มันก็สิห่างจากตัวเมืองก็หลายหั้นนะ ยังอยู่บ้านนอกแน่ว่าซั่นซะ จากนั้นชีวิตลาวก็ดีขึ้น เพราะเหตุนั้นแหละ สาวลาวหลายๆคนก็อยากได้หนุ่มไทยนะมาเป็นแฟน อยากได้มาเป็นแฟน แล้วก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ เพราะว่าชีวิตที่ไปอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นนี่คือสิดีหั้นนะเนาะพี่น้อง ว่าคนลาวเฮานี่ก็ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยก็หลาย ได้ผัวคนไทยก็ได้ได้พี่น้องเอ้ย ได้แฟนเป็นคนไทยก็ได้ได้ คนลาวเฮานี่ คือคนทางบ้าน โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้อง แมงอันนี้มันเจาะ คือคนทางบ้านตาโอดีเนี่ยก็หลายคนเลยได้พี่น้อง ตามเห็นเพิ่นมาช่วงสงกรานต์นี่ พาแฟนมาก็ได้พี่น้อง พาผัวคนไทยมาเล่นสงกรานต์นี่ สาวน้ำเห็นน่ะ สองสามคนพู้นแหละ แบบว่าเพิ่นได้แฟนเป็นคนไทยจั่งซี้นะ แล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดฮับเหมา เป็นหัวหน้าฮับเหมาก่อสร้างจั่งซี้ ก็มีเงินมีคำเก็บ แล้วก็มีรถมีรางหั้นนะพี่น้อง เวลาเพิ่นสิมายามบ้านจั่งซี้ เพิ่นก็พาแฟนเพิ่นมายามได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย มาบ้านเฮาจั่งซี้ก็บ่มีไผจับไผกุมหรอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮามา มื้อหนึ่งสองมื้อสามสี่มื้อเด้ออาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์จังซี่มาเฮาก็มาแจ้งบ้าน แจ้งบ้านเพิ่น แจ้งทางพ่อบ้านพ่อเมืองเพิ่นแล้วก็แล้วหั้นนะพี่น้องตามเห็นเพิ่นไปไล่ผัวเป็นคนไทยนี่ก็อยากได้ดีคู่คนได้พี่น้องเอ้ยลางคนก็ไปเปิดร้านขายเครื่องขายเครื่องเป็นของตัวเอง ว่าไปอยู่ฝั่งไทยนี่เฮ็ดหยังมันก็สบายพี่น้อง มันสะดวกสบายหลายแหละพี่น้องเอ้ยลางคนก็มีเงินเข้าบัญชีเป็นหลายแสนบาทตามสาวน้ำได้ หูมาพี่น้องเอ้ยตามสาวน้ำได้หูได้เห็นมาว่าซั่นซะ ก็เลยอยากออกมาเล่าเรื่องราวดีๆว่าเพราะเหตุหยังเพราะเหตุหยังพี่น้อง สาวลาว จึงอยากไล่แฟนเป็นคนไทยเนาะก็เพราะเหตุนี้แน่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ถ้าไล่แฟนเป็นคนไทยนี่คือชีวิตก็คือสิดีขึ้นแน่ไปเฮ็ดเวียกอยู่บ้านอยู่เมืองเพิ่นก็คือสิ ได้กว่าอยู่บ้านเฮาแน่ว่าซั่นซะเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเฮาก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยแม่นว่าบ่ได้ได้ก็ได้ แต่ว่ามันหัก ก็สิได้ก็สิบ่ได้พอปานใดหั้นนะพี่น้อง แล้วก็เพราะฉะนั้นคนลาวเฮานี่ก็เปิดใจนี่ก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ14 15ก็มี อัน40ปลายปีก็มีแบบว่าเปิดใจ อยากคุยกับหนุ่มไทยหั้นนะพอเปิดทำคลิปแบบว่ายูทูบเบอร์หลายๆสองเพิ่น ทำคลิปเปิดใจ ก็มีผู้บ่าวฝั่งไทยก็ทักมาหลายเด้พี่น้องแต่ละคนหั้นนะตามสาวน้ำได้เห็น เพราะว่าผัวแฟนสาวน้ำเองก็เคยทำการเปิดใจผู้สาวมาหั้นนะเปิดใจ ผู้สาวลาว อยากได้หนุ่มไทยจังซี่นะสาวน้ำเองก็ได้เห็นมาจังซี่นะเพราะว่าลางคนก็สมหวังแน่ลางคนก็ผิดหวังจังซี่นะ ก็มีหลายๆรูปแบบเนาะก็คืออีกคู่หนึง มีอีกคู่หนึงพี่น้องหนุ่มไทยเพิ่นก็มาหาหอนเฮือนเล่พี่น้องแบบว่า มาหาสาวลาวหอนเฮือนเพิ่นก็บ่ตีหลวงเรื่องทุกข์เรื่องยากพี่น้องเอ้ยขอแค่ฮักกันด้วยใจหั้นนะเพิ่นก็พร้อมที่จะ เอา ไปหาเงินอยู่ฝั่งไทยเนาะเพราะว่าอยู่บ้านเฮามันก็ งานการก็มีอยู่ดอก แต่ว่าคนไทยเพิ่นน่ะสิมาอยู่บ้านเฮาก็คือสิบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะคือสิบ่ง่ายว่าซั่นซะคันคนลาวเฮาไปอยู่พุ่นน่ะก็ง่ายกว่าพี่น้องเวียกงานการสร้างมันก็หลายแต่ว่าอยากเฮ็ดงานหยังก็ได้หั้นนะพี่น้องเอ้ยมีงานหลายอย่างรองรับอยู่ฝั่งไทยนะ สิบ่ว่าสิเป็นร้านอาหารบ่ว่าสิเป็นงานบ้านบ่เป็นงาน อัน โรงงอกโรงงานจังซี่นะก็มีหลายๆอย่างหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะเหตุนั่นแหละเพราะเหตุนี้แหละเพราะว่าบ้านเมืองเฮามันก็บ่ค่อยมีปานใดหั้นนะพี่น้องก็เลยสาวลาวก็เลยต้องการหนุ่มไทยนี่แหละคนไทยมาเป็นแฟนหั้นนะพี่น้องว่าหลายๆคู่แต่คนไทยมาเป็นแฟนก็มักจะสมหวังและก็มักจะ แต่งงานแล้วก็สิไปอยู่บ้านเพิ่นล่ะเพิ่นก็พาเฮ็ดพาหาพา ສ້າງສາ ແລ້ວກໍຝາກເງິນສົ່ງເງິນມາບ້ານກໍຫຼາຍຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄລ່ເຮືອນໄລ່ຊານກໍຍ້ອນ ກໍໄລ່ຈາກເມືອງໄທກໍຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລະ ແບບວ່າມີໜີ້ມີສິນຈັ່ງຊີ້ ໄປຝັ່ງໄທກໍປົດໜີ້ປົດສິນກໍໄດ້ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ແມ່ນໄດ້ວ່າໄປຝັ່ງໄທແລ້ວຊິໄປເປັນຂີ້ຂ້າຄົນ ບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງ. ເຮົາໄປຂາຍແຮງງານ ລາງຄົນກໍໄປຂາຍແຮງງານລ້ວນໆໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອຈະໄລ່ກະຍ້ອນຄົນໄທ ໄລ່ກະຍ້ອນປະເທດໄທຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າຄົນລາວເຮົານີ້ໄປໄທນີ້ກໍຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼາຍແຮງ ຄືເປັນຊ່ວງສົງການຈັ່ງຊີ້ນີ້ ເພິ່ນກໍພາກັນແຫ່ກັບບ້ານ ຄືໃນບ້ານເພິ່ນກໍພາກັນແຫ່ລົງມາຫຼິ້ນ ຫຼາຍມື້ໜຶ່ງສອງມື້ເພິ່ນກໍຂຶ້ນໄປອີກ ຂຶ້ນໄປຫາເງິນໄປສ້າງ ອັນໄປສູ້ງານອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າໄປພຸ້ນມັນກະເງິນເດືອນມັນກະຊິສູງແດ່ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສົມມຸດວ່າ 10,000 ນີ້ ເງິນເດືອນ 10,000 ນີ້ ຕົກເປັນເງິນລາວເຮົານີ້ ເປັນເງິນກີບນີ້ກະ 6 ລ້ານ 6 ລ້ານປາຍລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິຫາບ້ານເຮົານີ້ກໍບໍ່ເຖິງປານນັ້ນດອກເງິນເດືອນນະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຢ່າງກະ 2-3 ລ້ານສ່ຳນີ້ແຫຼະ. ໄປຢູ່ພຸ້ນນະ ມັນເງິນເດືອນກໍຫຼາຍ ແລ້ວກໍໄລ່ເປັນເງິນບາດເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນຫາເງິນຢູ່ ເຮົາໄປຫາຢູ່ຝັ່ງໄທນະ ຈະໄລ່ເປັນເງິນບາດ ຝາກມາ. ຖ້າເຮົາຢາກເກັບເປັນເງິນບາດ ເຮົາບໍ່ຢາກແລກເປັນເງິນກີບກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າສາວນາວ່າເກັບເປັນເງິນບາດດີກວ່າເນາະ ເພາະວ່າສິ່ງຂອງໃນບ້ານເຮົານີ້ກໍຈະເປັນຊື້ຫຍັງກໍຊິເປັນເງິນບາດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນຫຼາຍເງິນກີບນີ້ກໍຊື້ໄດ້ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຊິຕີເປັນເງິນບາດຫັ້ນນະເນາະ. ກໍໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອເຄ. ສາວນາເວົ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພໃນຄລິບນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕິຕຽນມາຫຼາຍເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວນ້ຳຄືເກົ່າເດີ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາວນ້ຳຄືເກົ່າ ເພື່ອບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆທີ່ສາວນ້ຳຈະໂພສລົງໄປໃນຢູທູບເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສາວນ້ຳຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ສະບາຍດີ.